Aku mohon ampun kepada Engkau
بسم الله الرحمن الرحيم.
dan kepada Engkau aku bertaubat.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. الحمد لله มาเถิดพี่น้องเรามาขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Taala ในเนียมะห์ต่างๆที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่พวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนียมะห์อัลอิสลาม และเนียมะห์อัลฮิดายะห์ และรวมไปถึงเนียมะห์ สุขภาพร่างกาย เนียมะห์ริสกีที่ดีงาม ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้แก่พวกเรา และก็เนียมะห์อื่นๆอีกมากมายที่พวกเรา ไม่สามารถคำนวณนับได้ ครับโอพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย ในช่วงนี้เราก็ เข้ามานะ ในตอนท้ายของเดือนชะบานอีกแล้ว นั่นก็ ใกล้ที่จะ เข้าในเดือนรอมฎอนกันทุกวัน ก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาพวกเรา และไว้ชีวิตของพวกเรา ไปถึงเดือนรอมฎอนอีกครั้ง และก็ให้ ช่วยเหลือพวกเราในการกอบโกยความดีงาม ให้ความเตาฟีก ในการ กอบโกยเสบียงสู่โลกหน้า ครับพี่น้องที่รักษาทั้งหลายก็ในช่วงนี้ เราก็อยากจะ หวนกลับมาทบทวนดูบทเรียนที่เกี่ยวกับเดือนรอมฎอน และก็ บทบัญญัติที่ว่าด้วยกับการถือศีลอด อินชาอัลลอฮ์นะหลังจากนี้ไปเราก็จะ เรียนรู้นะมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อายาต อัลกุรอานที่บ่งที่อธิบายหรือที่ว่าด้วยกับ โองการที่เกี่ยวกับการถือศีลอด ตัฟซีรหรือว่าอธิบายโองการ เกี่ยวกับการถือศีลอดนะ และก็ ถือว่าเป็นความประเสริฐที่ดีเลิศพี่น้องถ้าหากว่าเรา ได้มานั่งเรียนรู้อัลกุรอาน และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ได้ พิจารณานะตะดับบุรใคร่ครวญ อัลกุรอานนี้พี่น้องนั่นถือว่าเป็น อามานที่ยิ่งใหญ่เป็นอิบาดะห์ที่ ล้ำเลิศที่สุดก็ว่าได้ ในการที่เราเรียนรู้ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานมานั้นนะเพื่อเป็นทางนำแก่มนุษยชาติ เป็นทางนำพี่น้องอัลกุรอาน ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินนะฮาซัลกุรอานะยะฮดีลิลลตีฮีอักวัม แต่ที่จริงแล้วอัลกุรอานนี้นั้น เป็นทางนำไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงที่สุด วะยุบัชชิรัลมุมินีน และ เป็นคัมภีร์ที่แจ้งข่าวดีให้แก่บรรดาผู้ศรัทธา อัลลซีนยะอ์มะลูนัศศอลิฮาต อันนะละฮุมอัจรันกะบีรอ นั่นคือบรรดาผู้ที่ศรัทธาและก็ประกอบคุณงามความดีนั้นพวกเขาจะได้รางวัลอันยิ่งใหญ่ และก็อัลกุรอานุลกะรีมพี่น้อง เราก็ได้บอกไป ในหลายตอนด้วยกันเกี่ยวกับความประเสริฐนะความยิ่งใหญ่ และความมหัศจรรย์ และก็ถือว่าเป็น อัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นแม่แห่งคัมภีร์ทั้งหลาย และก็เป็น คัมภีร์ที่ แต่ละรุ่นนั้นนะก็ได้ รับมรดกตกทอดมา แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น นะลองดูสิพี่น้องว่ารุ่นนี้ ศตวรรษนี้นั่นนะเท่าไหร่มาแล้วที่ สืบทอดมาจาก ยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และมันก็จะนะศึกษาหาความรู้ สืบทอดกันมากันต่อรุ่นรุ่น นะมาจากมาจากรุ่น ปู่ย่าตายายสมัยก่อน มารุ่นคุณพ่อแล้วก็สอนมาถึงรุ่นลูกแล้วก็มารุ่นหลานอีก อันนี้คือรุ่นต่อรุ่นอัลกุรอาน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประกันนะว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรักษาอัลกุรอานอัลกะรีม จากการบิดเบือนหรือว่าการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการลดหย่อน อินนานะฮนุนัซซัลนัซซิกร วะอินนาละฮูละฮาฟิซูน แท้ที่จริงแล้วเราได้ประทานอัลกุรอานโองการหรือคัมภีร์อันนี้ชื่อว่าอัลซิกร นะ ข้อตักเตือนนะคัมภีร์แห่งการตักเตือน และแน่นอนเรา จะเป็นผู้ที่รักษามันนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ประกันพี่น้องถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรักษา อัลกุรอานอันนี้ และก็เป็นคัมภีร์ที่ นะถ้าหากว่าใครนะพี่น้องนะที่สดับฟังนะ อัลกุรอานุลกะรีมเล่มนี้ใครก็แล้วแต่ที่ได้มาใคร่ครวญ ได้มาอ่านและสดับฟัง และก็ศึกษาให้ลึก แน่นอนเขาก็จะเห็นว่าอัลกุรอานนี้ มินอินดิลลาห์นะมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาจากพระเจ้าพระผู้อภิบาล นะพระเจ้าแห่งสากลโลก นะถ้าว่าใครอัลกุรใครที่ เรานะพี่น้องที่รักษาทั้งหลายนะจะเข้าใจอัลกุรอานนั้นนะถ้าหากว่ายังไม่รู้ภาษาอาหรับก็ ให้พยายามให้เรียนภาษาอาหรับพี่น้อง นะเพื่อที่เราจะได้รู้เรื่อง และก็เข้าใจอัลกุรอานุลกะรีมและก็จะเพิ่มความ สนอไพเราะและความสละสลวยนะความหอมหวาน นะความซาบซึ้ง ของอัลกุรอานุลกะรีมนั่นก็คือให้เรียนภาษาอาหรับก่อนพี่น้องนี่บางครั้งนะผู้ที่มา ต่อต้านหรือว่ามาโจมตีอัลกุรอานนั่นนะทั้งที่พวกเขาเองก็ไม่รู้ภาษาอาหรับ นั่นคือถือว่าเป็น นะหนทางที่ยาก ลองดูตัวอย่างของจินพี่น้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกจิน ที่พวกเขามาฟังอัลกุรอาน แล้วก็มาฟังแล้วก็มาสะเดาะ มา วิเคราะห์มาพิจารณา สดับฟังอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า นะหลังจากที่จินได้กล่าวกุลอูฮิยะอิลัยยะอันนะฮุสตะมะนะฟะรุมินัลจินนิ ฟะกาลูอินนาซะมิอ์นากุรอานันอะญะบะ ได้มีโองการลงมาหา แก่ฉันนะอัลลอฮ์ทรงประทานโองการมาอย่างแก่ฉันแล้วก็มาบอกว่า ได้มียินกลุ่มหนึ่งได้มาสดับฟังอินนะฮูอิสตะมะ ดูคำว่าอิสตะมะนะพี่น้องแปลว่า พยายามรับฟัง สะดฟัง นะฟังด้วยความตั้งใจ อินนะฮุสตะมะนะฟะรุมคำว่าอิสมะเฉยๆนะแปลว่าฟังพี่น้องนะแต่ถ้าว่าอิสตะมะนะ แปลว่า เพิ่มตาขึ้นมาตัวเดียวนะพี่น้องนะความหมายก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงอีกนั่นก็คือพยายามฟัง นะเหมือนกับที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอิซากุริอัลกุรอานุฟัสตะมิอู จงพยายามรับฟัง นะสะเดาะฟังฟังด้วยความตั้งใจ ตั้งใจฟังอันนี้ดูพี่น้องอัลกุรอานุลกะรีม ฟะกาลูอินนาซะมิอ์นากุรอานันอะญะบะ แล้วพวกเขาก็กล่าวว่าเราได้มาได้เรามาได้ยิน อัลกุรอาน ความหมายหนึ่งของอัลกุรอานก็คือคัมภีร์ที่ถูกอ่านพี่น้องคัมภีร์ที่อ่านแล้วอ่านเล่า นะกุรอานันอะญะบะ ที่มันแปลก ยะฮดีอิลัรรุชดฟะอามันนาบิฮแต่จริงแล้วมันนั้น
เจอแล้วรองพื้นที่ฟิตกับพวกเรา รองพื้น Fit Me จาก Maybelline New York ยี่สิบ เฉดที่ใช่สำหรับคนไทย เนื้อ matte ที่ดูเนียนฟิตไปกับผิว ช่วยคุมมัน พร้อมช่วยกันแดด ผิวดูสวยธรรมชาติ ทั้งแบบขวด ซอง และแป้ง Fit Me Fit Me จาก Maybelline New York
ให้ทางนำไปสู่หนทางที่ถูกต้อง พอฟังแล้วนะรู้เลยนะนั่นคือทางนำที่ถูกต้อง มันนั้นน่ะบอกถึงไปสู่ทางนำที่ถูกต้องและเราก็ได้ศรัทธาต่อมัน วะลันนุชริกะบิร็อบบินาอะฮะดาและเราก็จะไม่ตั้งภาคี ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่ผู้ใดเด็ดขาดแก่ผู้ใดสักคนหนึ่งเลย จะไม่เอาใครๆมาแม้กระทั่งคนเดียวนะขึ้นมาตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเด็ดขาด และในอีก บทหนึ่งนะที่ได้เกี่ยวได้กล่าวเกี่ยวกับพวกจินในซูเราะห์ อัลอะฮกอฟ พระองค์ได้ทรงตรัสว่า วะกาลูยากอมกาลูยากอมนาอินนาซะมิอ์นากิตาบันอุนซิลมินบะอ์ดิมูซา มุศดดิกันลิมาบัยนะยะดัยฮิ ยะฮดีอิลัลฮักวะอิลาตะรีกิมุสตะกีม พวกเขากล่าวว่าโอ้กลุ่มชนของฉันอันนี้คือจินนั่นน่ะหลังจากที่ มันพวกมันได้สดับฟังอัลกุรอาน นะพวกเขาก็กล่าวว่า อันนะพวกเขาก็ได้กล่าวแก่กลุ่มชนของพวกเขาว่า โอ้กลุ่มชนของพวกเราที่ที่จริงแล้ว เราได้มาเราได้มา เราได้ยินอัลกุรอาน เรานั้นได้มาได้ยินอัลกุรอาน อุนซิลามินบะอ์ดิมูซาที่มันถูกประทานหลังจากท่านนบีมูซาคัมภีร์เล่มนี้ แสดงว่าพวกยินก็เรายังรู้จักบรรดาอัมบิยะ ยังรู้จักท่านนบีมูซา มุซัดดิกันลิมาบัยนะยะดัยที่มันนั้นมายืนยัน ถึงคัมภีร์ก่อนก่อนหน้าของมัน ยะฮดีอิลัลฮักกิวะอิลาตะรีกิมุสตะกีม นะที่คัมภีร์เล่มนี้ ให้ทางนำไปสู่ หนทางที่เที่ยงตรง นำไปสู่สัจธรรมและนำไปสู่หนทางที่เที่ยงตรง ยากอมานะอาจีบูดาอียัลลอฮ์โอ้กลุ่มชนของฉัน โอ้กลุ่มชนของพวกเราจงตอบรับ ผู้เรียกร้องของอัลลอฮ์ดาอียัลลอฮ์ก็คือผู้เรียกร้องของอัลลอฮ์วะอามินูบิฮิ และจงศรัทธาต่อเขา ยักฟิรละกุมมินซุนูบิกุมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงอภัยโทษให้แก่พวกท่านวะยุจิรกุมมินอาซาบินอะลีม และพระองค์จะทรงช่วยเหลือ จากให้พวกท่านนั้นห่างไกลจาก นะ การลงโทษอันเจ็บแสบ อันนี้คือแม้กระทั่งพวกจินพี่น้องที่ได้มาสดับฟังนั้นได้รับทางนำทันที และก็นี่แหละถือว่าเป็นมุอญิซาต และก็เป็น ความมหัศจรรย์ นะและก็เป็นสิ่งที่สิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนั้นได้อัลลอฮ์ได้ประทานมาให้แก่ท่าน และอัลกุรอานุลกะรีมพี่น้อง ถึงที่เราจะได้รับประโยชน์จากมันนั่นน่ะ นั่นก็คือด้วยการอ่าน ก็คือเริ่มต้นเลยด้วยการอ่าน ถ้าอ่านไม่ได้ก็ฝึกอ่านพี่น้องเรียนรู้ในการอ่าน รู้วิธีการอ่านอัลกุรอานให้อ่านให้ออกอ่านภาษาอาหรับให้ออก และก็หลังจากนั้นก็ตะดับบุรอ่านด้วยกับการเรียนรู้ อ่านด้วยกับการ พิจารณาอ่านด้วยกับการศึกษา นะหาความรู้ใคร่ครวญอันนี้แหละมีอัลลอฮ์ประทาน สติปัญญาให้เรานั้นมาใคร่ครวญอัลกุรอานนั้นอันดับแรก นะอย่าได้สมองนั้นเสื่อมแล้วก็ทิ้งอัลกุรอานไป นี่ให้มาสดับให้มาเรียนรู้อัลกุรอาน ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่ากิตาบุนอันซัลนาฮูอิลัยกะมุบารักุน จริงๆอัลกุรอานนี้ที่เราได้ประทานลงมาแก่เจ้านั้นน่ะเป็นคัมภีร์ที่มีความจำเริญ เป็นคัมภีร์ที่มีความบารอกะห์ เป็นคัมภีร์ที่มีความดีงามอย่างมากมาย เพื่ออะไรหรือลียัดดับบารูอายาติเพื่อที่พวกเขาทั้งหลายนั้น จะได้ใคร่ครวญ จะได้ศึกษา เกี่ยวกับโองการต่างๆของมัน ได้ศึกษาโองการต่างๆของมัน วะลียะตะวะลียะตะซักกะรอุลุลอัลบาบและเพื่อที่จะตักเตือนผู้ที่มีสติปัญญาทั้งหลายนะผู้ที่มีสติปัญญาจะได้ นะรำลึกวะลียะตะซักกะรอุลุลอัลบาบ และอีกโองการหนึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสว่า อัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอานพวกเขาไม่ได้พิจารณาถึงอัลกุรอานกันนั้นหรือไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้ศึกษาอัลกุรอานกันนั้นหรือ นี่แหละผู้ที่จะนะมาตัดสินถึงอัลกุรอาน ว่าผิดเพี้ยนอะไรนะให้เรียนอัลกุรอานซะก่อนให้เรียนรู้อัลกุรอานซะก่อนให้อ่านอย่างท่องแท้ซะก่อนหรือไม่ก็ให้เรียนรู้ให้หมดซะก่อนแล้วค่อย มาตัดสินอัลกุรอานุลกะรีม วะลา กานะมินอินดิฆอยริลลาห์และถ้าหากว่ามันถูกประทานมาอื่นจากจาก ผู้ที่ไม่ใช่อัลลอฮ์แล้วนั่นนะ ถ้าหากว่ามันมาจากผู้อื่นนอกจากอัลลอฮ์แล้วนะลาวะจดูฟีฮิอิคติลาฟันกะซีรอแน่นอนพวกเขาก็จะเห็นว่ามันนั้นทำไมถึงขัดแย้งกันเอง ทำไมถึงมันนั้นไม่เหมือนกัน ขัดแย้งกันเองอย่างมากมายอีก นี่ก็มีบางลัทธิ บางศาสนานะบางครั้งเราก็ได้ข่าวบอกว่า คัมภีร์นั้นไม่เหมือนกัน เล่าไม่เหมือนกัน บอกจำนวนไม่เหมือนกันคัมภีร์สับสนกันเองนี่ นั่นพี่น้องนะนั่นคือถ้าหากว่าไม่ใช่มาจากอัลลอฮ์ก็จะเจออย่างนั้นแล้วก็เจอ นอกจากมันแตกต่างกันเองอีกแล้วจะเจอถึงความผิดพลาด นะความบกพร่อง นะหรือว่าความเอ็นเอียงของมัน ทำไมถึงใช้คำนี้ทำไมถึงไม่ใช้คำนี้ดีกว่าถึงขั้นนั้นพี่น้อง จะเห็นถึงความบกพร่องแต่นี่คือมันมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นอัลกุรอานุลกะรีม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูประทานลงมานั้นเพื่อที่ให้เรา มีการตะดับบุร นะมีการไตร่ตรองมีการ คิด นะมีการศึกษา แล้วก็เพื่อที่จะอะไรอีกหลังจากนั้นเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติ นะเพื่อที่จะให้เรานั้นได้รับความดีจากอัลกุรอานและก็ได้รับปฏิบัติ อันไหนที่อัลกุรอานทรงใช้เราก็ปฏิบัติสิ่งใดที่อัลกุรอานมาห้ามหรืออัลลอฮ์ทรงห้ามในอัลกุรอานนั้นน่ะเราก็ให้ละทิ้ง อันนี้คือจากเป้าหมายหลักๆพี่น้อง ส่วนอัลมุนาฟิกูนนั่นน่ะ นะผู้ที่ กับกรอกนะพวกมุนาฟิกูนพวกเขาก็อ่านอัลกุรอาน พวกเขาอ่านอัลกุรอานเหมือนกันแต่นั่นแหละ ตกลงไปในนรกฟี ฟิดดรกิลอัสฟัลมินันนาร อยู่ชั้นอยู่นรกชั้นต่ำสุดแต่ว่าอ่านอัลกุรอานมากันแต่ตกนรกชั้นต่ำสุดเพราะอะไรหรือเพราะว่าไม่ปฏิบัติตาม ไม่เชื่อฟังอัลกุรอานไม่อีมานต่ออัลกุรอานอ่านแต่ไม่อีมานอ่านแต่ไม่ปฏิบัติตาม นั่นแหละเป็นเหตุให้พวกเขา ตกนรกชั้น ล่างสุดวัลอียาซุบิลลาห์ หรืออีก กลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่ท่านนบีได้กล่าวเกี่ยวกับกลุ่มคอวาริจนะพวกสุดโต่งพวกที่ชอบออกจากผู้นำนะพวกที่จะเป็นผู้นำกันเอง พวกที่อยากจะได้โลกดุนยานี้ กลุ่มคอวาริจพี่น้องในอดีตท่านนบี แล้วก็ยุคปัจจุบันด้วยนะกลุ่มคอวาริจทั้งอดีตและปัจจุบัน ที่พวกเขาอ่านกุรอานแต่ไม่เข้าใจ ไม่ยอมจะไม่ไม่ยอมจะศึกษาอัลกุรอาน นี่แหละพี่น้องเป็นปัญหาอีก อย่างที่ท่านนบีได้กล่าวเกี่ยวกับกลุ่มนี้บอกว่ายะกรอูนัลกุรอาน ลายะตะจาวะซุฮะนาจิเราะฮุม หรือว่าลายุจาวิซุฮะนาจิเราะฮุม เอากามากอลอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามพวกเขาอ่านอัลกุรอานแต่ไม่เข้าไปในหัวใจ เขาอ่านอัลกุรอาน แต่ไม่ผ่านลูกคอ หมายถึงว่าไม่เข้าไปในหัวใจ ไม่เข้าใจแต่ว่า อ่านอัลกุรอานกันเองหรือไม่ก็แปลกันเอาเองเข้าใจผิดเอาเองนี่แหละไม่ศึกษาก็เช่นเดียวกันพี่น้องส่งผลให้เกิดปัญหาการเข้าใจหลักการแบบผิดๆหรือเหมือนกับบางกลุ่มยุคปัจจุบันนี้อีกพี่น้องนะที่ ไม่สนใจกับการเรียนรู้อัลกุรอานอีกเหมือนกัน ซึ่งพวกเขานั้นนะบางกลุ่ม ก็อ่านอัลกุรอานอย่างเดียว หรือหรือมากไปกว่านั้นก็อาจจะแข่งขันกันอ่านแบบทำนองกันอย่างเดียว เรียนแต่อ่านทำนอง แต่ว่าไม่รู้ถึงความหมายวะลียาซุบิลละ อ่านอัลกุรอานแต่ไม่เข้าใจ นี่ได้อย่างไรพี่น้อง อ่านอัลกุรอานแต่ไม่เกิดให้ได้ความรู้อ่านอัลกุรอานแต่ไม่ไม่เพิ่มความตักวาไม่เพิ่ม อัลฮิดายะห์ให้แก่เขา นี่แหละพี่น้องนะก็กลัวว่าที่ท่านนบีได้กล่าวว่าอัลกุรอานฮุจญะตุลละกะเอาอะลัยกะ อัลกุรอานนี้ มันอาจจะเป็น สักขีพยานให้แก่ท่านหรือไม่ก็มันฟ้องท่าน ฮุจญะตุลละกะถ้าหากว่าเรา ได้อ่านแล้วก็ได้ใคร่ครวญและก็ได้ปฏิบัติตาม และถ้ายิ่งมากกว่านั้นอีกพี่น้องถ้าทำได้นั้น ก็ให้ท่องจำด้วยก็ดี ถ้าหากว่า ได้อ่านแล้วได้รู้ความหมายแล้วได้ใคร่ครวญและก็ได้ปฏิบัติได้แล้ว ถ้ามากไปกว่านั้นอีกก็คือการท่องจำนั้นน่ะก็ถือว่าดีเลิศ ถือว่าจุดสุดยอดของมัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษนึงบอกว่าค็อยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานะวะอัลละมะ คนที่ดีที่สุดในหมู่ของพวกท่านนั้นก็คือคนที่เรียนรู้อัลกุรอานและสอนอัลกุรอาน และบรรดาซอฮาบะห์พวกเขานั้นนะมีบางรายงานบอกว่า เรียนรู้อัลกุรอานก่อน ลายะตะจาวะซูนะอัชรอายาตพวกเขา จะไม่อ่านพ้นสิบโองการ นอกจากว่าจะเรียนรู้ถึงความหมายของมัน วัลอามัลุบิฮินนะและก็พยายามปฏิบัติตามให้ได้ ปฏิบัติตามให้ได้ก่อน จนกระทั่งพวกเขาได้เรียนรู้ถึงความรู้ของมันและก็ปฏิบัติตามไปในตัว นั่นคือบรรดาซอฮาบะห์สมัยก่อน ฉะนั้นว่า นะอัลกุรอานุลกะรีม ให้เรามาเรียนรู้และก็ปฏิบัติให้เรามาได้ศึกษาได้วิเคราะห์นะได้พิจารณา ได้ตะดับบุรนะได้มีการ คิดพิจารณาในโองการต่างๆของมัน และก็ในมาซาดิรอัตตัฟซีรอีกพี่น้องนะเราจะเข้ามาสู่ในเรื่องของอัตตัฟซีร มาสู่การอธิบายการ เข้าทำความเข้าใจอัลกุรอานนะพี่น้องนะ มันก็มีตัฟซีรอุซูลตัฟซีรใหญ่ๆนั่นนะ มีสามนะหรือบ้างก็บอกว่ามีสี่ นั่นก็คือตัฟซีรอัลกุรอานด้วยกับอัลกุรอานุลกะรีม พอมีบางโองการนั้นนะอัลลอฮ์กล่าวอีกโองการหนึ่งและอธิบายอีกอีกโองการ อื่นอีกก็มี นั่นเขาเรียกว่าตัฟซีร อัลกุรอานด้วยกับอัลกุรอานุลกะรีม
การช็อปสินค้าจากจีนจะไม่ยากอีกต่อไป
และก็อันที่สองอีกนั่นคือตัฟซีรอัลกุรอานด้วยกับซุนนะห์
WeCanBuy เปลี่ยนการช็อปสินค้าจากจีนให้ very easy
แปลอัลกุรอานด้วยกับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าแปลโดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมาให้ความหมายทั้งหมดพี่น้อง ซึ่ง บ้างก็อาจจะมี รายงาน ที่ซอฮีห์ ที่สนัดติดต่อกัน มาถึงพวกเรา แต่บ้างก็มีตัฟซีรที่ขาดนะสนัดขาด นั่นคือแล้วแล้วแต่ตรงนั้น อันนี้คือตัฟซีร ด้วยกับซุนนะห์ด้วยกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีมาอธิบายอัลกุรอานไว้หมดแล้ว ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าลีตุบัยยินะลินนาซิ มานุซซิละอิลัยฮิมเพื่อที่ท่านจะได้อธิบาย แก่มนุษย์ จากสิ่งที่ถูกประทานลงมาอย่างพวกเขา นี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบาย หรือถ้าหากว่า ไม่เจอจากตัฟซีรอัสซุนนะห์อาจจะมีสายรายงานที่มันขาดหรือไม่ได้มีสายรายงานมาถึง ก็ดูตัฟซีรของบรรดาซอฮาบะห์ นะดูตัฟซีรอักวานซอฮาบะห์หรือลูกศิษย์ของบรรดาซอฮาบะห์ หรือเราจะเรียกว่าชาวซะลัฟ เพราะว่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ต่างเรียนรู้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นลูกศิษย์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็โดยเฉพาะซอฮาบะห์ ที่เป็นผู้ที่มีวิชาความรู้ นะกิบาร์ซอฮาบะห์หรือกิบาร์อัตตาบิอีน บรรดาตาบิอีนที่เป็นลูกศิษย์ของบรรดาซอฮาบะห์และก็เป็น ผู้ที่ ต่างยอมรับว่าเป็นผู้ที่มีวิชาความรู้อันนี้คือตัฟซีร หลักๆพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัฟซีร ด้วยกับภาษาอาหรับ แปลภาษาอาหรับด้วยกับภาษาอาหรับด้วยกันอธิบาย จากคำภาษาอาหรับด้วยกับภาษาอาหรับด้วยกันพี่น้อง เพราะอัลกุรอานุลกะรีมถูกประทานลงมาด้วยกับภาษาอาหรับ อินนาอันซัลนาฮุกุรอานันอาระบียัน ละอัลละกุมตะกิลูน แต่จริงแล้วเราได้ประทานอัลกุรอานนี้มาเป็นภาษาอาหรับเพื่อที่พวกท่านทั้งหลายจะได้ใคร่ครวญ จะได้ใช้สติปัญญาดูอัลลอฮ์บอกว่าจะจะได้ใช้สติปัญญาภาษาอาหรับเนี่ยพี่น้องนะเป็นภาษาที่ต้องใช้สติปัญญามากกว่าภาษาอื่นๆนะเพราะว่ามันผันกันได้เรื่อย ภาษาอาหรับเนี่ยเปลี่ยนด้วยกับคำเดียวนะเปลี่ยนความหมายไปนิดนึง เพิ่มไปสองคำก็เปลี่ยนความหมายอีกอื่นอีก นี่ภาษาอาหรับพี่น้องนะ เพื่อที่จะได้ใคร่ครวญและก็ภาษาอาหรับนั่นแหละ ก็เลยว่าต้องอธิบายด้วยกับภาษาอาหรับด้วยกันเองอีกบางครั้งซึ่งคำยาก แล้วก็ในซะลัฟบางครั้งก็ไม่รู้ภาษาอาหรับต้องต้องหาความหมายของมันอีกว่าคำนี้แปลว่าอะไร ฉะนั้นก็เลยมีนะผู้ที่เขียนกอมูสมากมาย นะเขียนมุอาจิมนะพวก อธิบายคำต่างๆเป็นภาษาอาหรับด้วยกันนั่นนะ นะ หรือถ้าหากว่าภาษาไทยก็วัลลอฮุอาลัมนะผมก็ อาจจะเรียกว่าพจนานุกรมอย่างนั้น นะที่แปลไทยเป็นไทยอะไรอย่างนั้นนะพี่น้องนั่นคือต้องใช้อีกนะในใน อัลกุรอานุลกะรีมนะแปลอาหรับด้วยกัน และก็ไม่อนุญาตพี่น้องนะที่บรรดาอุลามะบอกไม่อนุญาตตัฟซีรอัลกุรอานด้วยความคิดของตนเอง ไปคิดเอาเองนะพี่น้อง นี่แหละเป็นประตูไปสู่ความหลงผิด ไปแปลอัลกุรอานบิรออย่างเช่น นั่นอันตรายอย่างยิ่งนะพี่น้องนะแล้วก็มีหลักฐานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่กล่าวอัลกุรอานบิรอนะ ฟะลิยตะบะวะมักอะดะฮุมินันนาร จงเตรียมตัว ที่พำนักของเขาด้วยกับไฟนรกวะลิยาซุบิลลาห์อันนี้คืออันตรายอย่างยิ่งในการกล่าวอัลกุรอาน โดยที่กล่าวแบบเดาๆหรือว่าด้วยกับความคิดของตนเองหรือว่าด้วยกับ อารมณ์ของตนเองหรือบางก็ไปเอาโน่นแหละพี่น้องตัฟซีร ไปดูเลียนแบบอะกีดะห์อย่างเช่นนะ ของต่างศาสนิก ไปเลียนแบบอะกีดะห์ของพวกต่างศาสนิก หรือว่าไปเลียนแบบ ไปแปลแล้วก็นั่นแหละไปตรงกับพวกปรัชญานะเอาความรู้ปรัชญาเข้ามา ทั้งหมดนะพี่น้องนะว่าไม่อนุญาต อัลกุรอานกะรีมต้องแปล ดังที่เราได้บอกไปนะแปลด้วยกับตัฟซีร บิลมะซูรด้วยกับอัลกุรอานหรือด้วยกับซุนนะห์ของท่านนบีหรือไม่ก็ด้วยกับบรรดาซอฮาบะห์และด้วยกับภาษาอาหรับอธิบายด้วยกับภาษาอาหรับพี่น้อง อันนี้คืออินชาอัลลอฮ์นะเราก็จะ มา เรียนรู้กันในตัฟซีรโองการที่เกี่ยวกับการถือศีลอดอินชาอัลลอฮ์นะวันนี้ก็เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะค่อยมาต่อกันในโอกาส ต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์ก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาเราทุกๆคนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้พระองค์ทรงให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่พวกเราให้ฮิดายะห์เพิ่มด้วยกับทางนำที่ถูกต้องให้แก่พวกเราแล้วก็เพิ่มอามานที่ดีงามเพิ่มอีมานให้แก่พวกเราแล้วขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับอามานที่ดีของพวกเราและขอให้พระองค์ทรงอภัยโทษ จากความผิดพลาดนะและก็สิ่งที่ขาดตกบกพร่องของเรา ในหน้าที่ของเราต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์